ดีงามมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินติดน้ำที่ดินชายน้ำบรรยากาศดีๆ อีก 3 แปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้เป็นที่ดินติดน้ำที่ดินชายน้ำอยู่ด้านหลังเทศบาลหนองเสือ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคุณลูกค้าที่มองหาที่ดิน เพื่อที่จะทำเป็นร้านกาแฟริมน้ำชิลๆสวนอาหารกลางน้ำสวยๆ หรือบ้านพักต่างอากาศ ริมน้ำอากาศดีๆ วิวดีๆ ชุดนี้มีทั้งหมด 3 แปลงค่ะคุณลูกค้า เริ่มจากแปลง SP เป็นแปลง Special มีขนาด 476 ตารางวา ราคา 3,900 บาทต่อตารางวา แปลงนี้ดีงาม มีทางสาธารณะโอบล้อมทั้งสองด้าน ส่วนอีก 2 แปลงคือ SP3 และ SP4 ขนาด 485 ตารางวา ราคา 2,900 บาทต่อตารางวา ทั้ง 3 แปลงคุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้เงื่อนไขง่ายๆ เหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้า ชุดนี้คุณลูกค้าสามารถวางดาวเริ่มต้นขั้นต่ำได้ที่ 50,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ พิกัดอยู่ที่เลียบคลอง10หนองเสือฝั่งตะวันตก นัดหมายดูแปลงที่ดิน 062-1574449 ณ จอมบ้านสบายใจไม่ใช่ดีเจสาวนาง ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ